นะพ่อพ่อหลวงปู่ไม่เอาอะไรกับใครนะนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเราไม่เอาอะไรกับใครนะแม้แต่เม็ดหินเม็ดทรายที่เป็นมหาบุญมหากุศลเราไม่เอาเราไม่เอาเราพอก็คือพอคุณเข้าใจยังเราไม่มีคำว่า กรรมเรามีแต่แบเราไม่มีคำว่าเอามีแต่ให้นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะพอแล้วก็คือพอเพราะว่ามหาปรินิพพานที่พ่อเราอยู่ คือพระบิดาเราอยู่พุทธบิดาเราอยู่นี่ไม่มีบุญเละไม่มีบาปเข้าไปยุ่งนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนี่ที่สถานที่นั้นไม่มีบุญไม่มีบาปเข้าไปยุ่งเพราะเป็นที่เหนือบุญเหนือบาป เป็นที่เหนือสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างเพราะบุญก็อยู่ในสมมุติบาปใช่ไหมล่ะบุญก็อยู่ในสมมุติบาปก็อยู่ในสมมุตินี่สมมุติทางนั้นแต่ที่สิ้นสมมุติไม่มีบุญและไม่มีบาปก็คือมหาปรินิพพานนั้นการที่จะออก ประกาศถึงคุณงามความดีของพ่อเรานี่ก็ต้องอาจต้องหาญต้องกล้าต้องโสสุดโสเป็นโสตาจริงๆนะนี่งานช่วยพระพุทธศาสนา งานช่วยพ่อเรานี่ก็ไม่ใช่ว่างานธรรมดาเพราะส่วนมากนี่พวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเท่าไหร่ส่วนมากก็จะไปบนบานศาลกล่าวเครื่องรางของขลังพอไปหากราบครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็เอาเครื่องรางของขลังให้ว่านี่เลิศนี่ประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้หากเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะจะเลิศจะประเสริฐยังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เรานั้น มีความรู้สึกหนึ่งเดียวก็คือว่าไม่มีใครเลิศประเสริฐเท่าพ่อเราก็คือพระพุทธเจ้า ไม่มีใครเลิศประเสริฐเท่าธรรมเท่าวินัยนั่นไม่มีใครมีฤทธิ์มีเดชเท่ากับพ่อเรานั่นมีพ่อพ่อเราสามารถที่จะทำลาย พวกมารในการภพรูปภพและ อรูปภพได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นล้างโคตรเง่าเหล่ากอของพวกเปรตพวกผีพวกพญามารในการภพรูปภพและอรูปภพได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ใครจะเกินพ่อเราฤทธิ์เดชใครจะเกินพ่อเรานั่นใครจะอาถรรพ์เกินพ่อเราสามารถที่จะฆ่าเปรตฆ่าผีทั้งการภพรูปภพและอรูปภพได้เอาพิจารณานะนี่พูดให้ฟังอย่างความเป็นจริงอย่างอาจอย่างหาญเพราะพ่อเรานี่ให้สิ่งของกับผู้เป็นลูกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์สิ่งของตัวนี้ก็คืออริยทรัพย์ทรัพย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ให้ลูกแล้วให้ลูกแล้วให้ลูกแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมด้วยวินัยนั่นที่เป็นอริยทรัพย์ใครก็ไม่สามารถลักขโมยและทำลายล้างได้ เพราะนั่นคืออริยทรัพย์ทรัพย์ภายในที่อยู่ในใจของพวกเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เอาที่นั่นถ้าพวกเรามีความรู้สึกนึกคิดที่ดี มีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มีความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ให้ทราบว่ายุคนี้สมัยนี้พระพุทธศาสนาโดดเด่น ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลอยู่สมควรที่จะดูแลรักษาปกป้องและปฏิบัติตามเพราะผืนแผ่นดินนี้เป็นผืนแผ่นดินของชาวพุทธอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะพระเจ้าตากสินมหาราชนี่เป็นเอกในการที่จะเอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อต้องการให้แผ่นดินไทยนี้ เป็นพุทธบูชาเดชสมณโคดมพุทธเจ้านี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะและจะเป็นแผ่นดินของศาสนาอื่นได้ยังไงได้ยังไงเอาพิจารณานะนี่พูดให้ฟังชาวพุทธทั่วโลกก็ฟังด้วยนะอืมการที่จะทำให้จิตให้ใจนั้นมีความมั่นคงในผู้เป็นในผู้เป็นพ่อในผู้เป็นศาสดามันก็ต้องชนิดที่บอกว่าฝังลึกด้วยความศรัทธาจริงๆไม่มีคำว่าถือพูดผีปีศาจพญาครุฑพญานาคหรือว่าใครใดๆทั้งสิ้นในสามแดนโลกธาตุนี่เราจะมอบกายถวายชีวิตกับพ่อเราคือพระเจ้าเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นหนึ่งไม่มีสองไม่มีใครที่จะเลิศประเสริฐเท่ากับพ่อเราคือพระเจ้านี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจนะนี่การที่จะออกของก้อเจ้าขาโลกมันก็ไม่ใช่ของธรรมดาถ้าจิตมันไม่อาจไม่หาญไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาสัมมณโคดมพระเจ้าพ่อตัวเองแล้วมันก็ออกไม่ได้ถ้าออกก็เพื่อต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอเท่านั้นไม่มีความสัตย์ความจริงในความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพุทธเจ้าเลยนี่พูดให้ฟังตรงๆนะแต่หลวงปู่หลวงตารูปนี้สละเป็นสละตายเพื่อพ่อโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวหนึ่งไม่มีสองเรานี่นะเนี่ยนายจะบอกว่าการพบรูปภพและอรูปภพพวกพญามารจะมาฆ่ามาประหัตประหารเราให้เราเลิกนับถือพ่อเราเอาขณะนี้เดี๋ยวนี้นี่ความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อนี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะใครจะว่าเราบ้าเราบ้องเรามีทิฏฐิมานะใดๆเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของใครเรื่องของมันนี่เรื่องของเราในเรื่องของลูกที่เรียกว่าลูกยอดกตัญญูเรื่องของเราผู้ที่มีความเคารพในผู้เป็นพ่อคือพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจนะงานที่จะออกสงเคราะห์สงหาโลกนี้ถ้าไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดา เรานี่กล้าท้าในสามแดนโลกธาตุออกไม่ได้ ถ้าออกด้วยความสัตย์ความจริงออกไม่ได้ยกเว้นออกด้วยต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอต้องการความเด่นความดังเท่านั้นมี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 ในพวกที่กิเลสหนาตัณหาใหญ่แต่สำหรับพระรูปนี้ไม่มีไม่มีไม่มีจนถึงวันเราสิ้นลง